พระผงเจ้าคุณทิพย์โกษาพิมพ์ชลูด วัดสุทัศน์ปี 2458 ถึง 2460 ตามประวัติที่มีการบันทึกเป็นหลักฐานไว้ พระยาทิพโกษาเป็นข้าราชการ และเป็นพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ท่านยังเคยดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการ เสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศ เป็นคนแรกที่เขียนประวัติสมเด็จพระพุทธาจารย์โต เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่เกิดทันยุคของท่านเจ้าประคุณสมเด็จ อีกทั้งยังมีความเลื่อมใสเจ้าประคุณสมเด็จเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าท่านเจ้าคุณทิพโกษา เก็บพระสมเด็จที่แตกหักชำรุดเสียหายไว้จำนวนหนึ่ง เพื่อใช้เป็นส่วนผสมของผงพุทธคุณ ในการสร้างพระเพื่อแจกในคราวงานฉลองแซยิดตามธรรมเนียมของขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในครั้งกระโน้น ท่านเจ้าคุณทิพโกษา เป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก โดยดำรงตนเป็นโยมอุปถากที่อยู่รับใช้ใกล้ชิด ในสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ รวมถึงเป็นผู้มีบทบาทในการจัดพิธีกรรม การพุทธาภิเษกหล่อพระกริ่งของเจ้าประคุณสมเด็จเสมอมา พระผงชุดนี้สร้างสมัยพระสังฆราชแพรทรงดำรงเป็นพระพรหมมุนี ปลุกเสกเมื่อประมาณปี 2459 ถึง 2460 เจ้าคุณทิพโกษาได้ทูลขอประทานอนุญาตเจ้าประคุณสมเด็จ สร้างพระเนื้อผงพุทธคุณจากสิ่งมงคลทั้งปวง ผสมกับผงเกสรดอกไม้บูชาพระ โดยสร้างเป็นพิมพ์พระกริ่งเนื้อผง พระชัยวัดเนื้อผงดำ พระพิจิตรเนื้อผงดำ และพิมพ์อื่นๆอีกหลายพิมพ์เช่น พิมพ์เล็บมือ พิมพ์ล้อพระกรุวัดรังสีเป็นต้น รวมเรียกว่าพระผงเจ้าคุณทิพโกษา ส่วนใหญ่จะมีการปิดทองลงในพิมพ์ก่อน พระผงชุดนี้จึงมีทองคำเปลวให้เห็นบนผิวพระ และที่สำคัญพระผงเจ้าคุณทิพโกษาทุกพิมพ์ ได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกกับพระชัยวัดกะไหลทองเมื่อปี 2460